สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง กินดิ ไม่ต้องรอกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อกลางมื้อเย็นนะครับผมมื้อเย็นนะครับผม มื้อเย็นของผมก็จะประกอบไปด้วย ข้าวผัดนะครับผมข้าวผัดอยู่ในชามนี้นะครับผม เป็นข้าวผัดแล้วก็มีแตงกวานะครับ นี่ฮะแล้วก็มีมีกุนเชียงนิดหน่อยนะกุนเชียงก็มีนิดหน่อย ครับผมพอพอพอเห็นว่าเป็นกุนเชียงครับผมอันนี้ก็ แล้วก็มีนะฮะไข่ดาว ไข่ดาวนี่ก็สุกเลยนะครับผมเนี่ยสุกเลยนะครับผม แล้วก็มีผัดผักครับผม เป็นผัดผักคะน้านะครับผม มีหมูชิ้นนะฮะหมูชิ้นนะครับผม ก็หน้าตาก็น่ารับประทานมากๆครับผมตอนนี้ก็ จะเย็นแล้วจะค่ำนะครับจะรีบกินนะมื้อเย็นนะครับผมอันนี้ก็เป็นเห็ดนะฮะเห็ดนะครับผม ก็เนี่ยฮะต้องรีบกินนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวจะหิวนะไม่กินจะหิวนะครับผม ครับครับอันนี้ก็ทาน พอดีว่ามีน้ำซุปนะครับผม น้ำซุปข้าวขาหมูครับที่ที่เขา ไม่ทานแล้วเราก็เอามาทานได้นะครับผม แล้วก็เออซดน้ำมันมันคล่องคอดีนะครับผม นี่ครับผม สำหรับเมนูมื้อเย็น ข้าวผัด ไข่ดาวแล้วก็ผัดผัก ครับผม แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วครับผม กินดิไม่ต้องรอ คือตักมากินเลยครับผมไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอนะครับผมกินเลยนะครับผมหิวก็กินเลยครับผม เพราะว่าถ้าถ้ารอนี่เอ่อ บางบางท่านก็ เออนานนะฮะ บางทีไปสั่งที่ร้านเนี่ย เออไม่ได้สักทีนะฮะ นั่งเอ่อมีคนเยอะนะไปไปกินที่ร้านอ่ะ บางทีบางทีก็ ลูกค้าเยอะฮะ ไปสั่งแล้วก็ ไปนั่งรอที่โต๊ะนะ ไปนั่งรอที่โต๊ะแล้วก็ เออยังไม่ได้อาหารที่สั่งนะฮะก็ไปถาม ก็เดินไปถามแม่ค้าบอกว่า พี่พี่พี่เออที่สั่งไว้อะ เมื่อไหร่จะได้นะครับผมก็ แม่ค้าก็บอกว่าอ๋อ ใจเย็นๆเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้นะครับ เอ่อ พอรอไปอีกสักพักหนึ่งก็ ยังไม่ได้สักทีนะครับผมอาหารที่สั่งไว้ก็ยังไม่มา ก็เดินกลับไปถามแม่ค้า อีกว่าพี่พี่ ที่โต๊ะที่สั่ง ไว้เนี่ยได้หรือยัง ก็แม่ค้าก็ตอบว่า ครับครับครับเออค่ะค่ะค่ะ เออขอโทษนะเมื่อกี้สั่งอะไร ไม่รู้ว่าลืมแล้วสั่งอะไรนะ เนี่ยครับผมอาจจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับ ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับคนเยอะนะร้านอาหาร แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ มากินที่บ้านก็ได้นะครับผมสั่งมากินที่บ้านหรือว่า ทำกินเองก็ได้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้คลิป ข้าวผัดไข่ดาวแล้วก็ผัดผัก แล้วก็น้ำซุปนะครับผม ก็ต้องขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับผม โปรดกดติดตามช่องกินดิไม่ต้องรอ โปรดกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้ ใบมะกรูดโหระพา กระเทียมพริกแห้งหัวหอม ต้นหอมผักชี พริกน้ำปลา แม็กกี้ซอสภูเขาทองให้กับช่องด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัว ไปกินก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม